เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวพร้อมบวกครับแล้ววันนี้เรามากันในเกม Gate of Olympus นะครับประตูแห่งทวยเทพมาดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเด้อมาท่านผู้ชม คูณสักพันอะวันนี้ เอาจริงคูณสิบก็บุญแล้วนะครับเกมนี้ มาฮะท่านผู้ชม ไม้แรกขอไปที่ไม้หมานเลยนะ เก้าพัน นะดูเชิงกันที่ไม้หมานเลยอุ้ย อุ้ยคูณสามก็ไม่ได้เหรอเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยโอ้โหหมานจริงวะเนี่ย ผมว่ามันแปลกๆอะ เออคูณห้าโอ้โหกว่าจะมา stack ไปก่อนเพื่อนคูณมาก็เอาไปก่อนนะเออคูณสองคูณสามเอาหมดอะ เอาเฮ้ยคูณสาม ตายไปแล้ว คือไม่เอาอะไรเลย คูณแปดอยู่เลยนะเหลือห้าหมุนแล้วเนี่ย โอ้บันไลละ คูณคอมคูณมาอยู่ คอมโบไม่ค่อยมาฮะเออนี้ ก็น่าจะโดนไปนะครับตาม step คูณสิบห้ารอดอยู่นะถ้า combo รอดอยู่นะถ้า combo โอเคนาฬิกาไม่มาจบ มันจบละถ้วยอัคนีตัวหนึ่ง โอเคเฮ้ย เหลืองอุ้ยแล้วคูณมา ไปอีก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  เออ อีกที โอ้โหอีกสักทีหนึ่งก็ได้อยู่ โอ้ห้าพันนะครับโอเคโอเค โดนไปสองพันนะครับขอซ้ำไม้เดิม เก้าพันท่านผู้ชม ขออนุญาตซ้ำนะฮะ สิบห้าหมุน ป้าบ คูณมา คูณมา อ่าและ combo ทีนี้คูณไม่มาแล้วคูณมาแล้วก็ไม่ combo กูว่าละ มันเป็นอย่างนี้ตลอดไอเกมเนี้ยนะฮะ คนดูไม่เท่าไหร่อ่ะคนเล่นใจจะขาด ดูแม่งทำเนี่ย เหมือนแม่งปั่นประสาทเราอะปั่นจนละเอียดเป็นผงอะตอนนี้ คูณสาม นะฮะสแต็กไปที่คูณสาม คูณยี่สิบไปดิ ได้ปะล่ะ คูณสามเหมือนเดิม ครับ มงกุฎมาสองมาเยอะจังอะ คูณอีกสอง เหลืออยู่สามหมุนนะครับท่านผู้ชมก็ น่าจะโดนนะเปิดนี้ คูณยังแปดอยู่เลยนะครับ สามหมุนสุดท้ายนี่คือว่าวแดกหมด ยังไงว่าวแดกหมดปะ อุ๊ยไม่ว่าวอ่ะคูณมาอยู่ตัวแดง เฮ้ย อะไรเนี่ย เปิดสุดท้าย เฮ้ยคูณมา โอ้โหไม่ได้ใช้ ปั่นไปสักหน่อยนะท่านผู้ชมเออเป็นร้อยห้าสิบนะฮะ สองไม้ไม้แรก ขาดทุนไม้สองก็หนักเลยนะฮะ ก็ยังขาดทุนอยู่ ผมว่าซัดอุ้ยโอ้โหสามตัวอีกทีดิ อีกทีหนึ่ง คูณ คูณ โอ้ย โอ้โหคูณมันควรจะมาแล้วจะเปิดเมื่อกี้แล้วนะครับหมื่นห้าไป หนักๆนะครับ คอมโบไม้นี้แหละผมว่า โอ้โหคอมโบ คอมโบปะล่ะ คอมโบเบ้าแดก นะครับ เม็ดฟ้ามาว่ะคูณแปดว่ะท่านผู้ชมมาไวนะอันนี้ stack ไปก่อนคูณแปดฮะเฮ้ยเปิดตัวได้สวย และอย่าก่อยนะมาเรื่อยๆนะเพื่อนโอ้โหคูณเก้า อดเลยดิ มาไหมล่ะเปิดเนี้ย มาไหม ถามจริง นิ่งเกิน มันนิ่งไปเมื่อกี้ คูณสองเออคือมันก็เอาไปบวกกับคูณแปดอยู่แล้วจริง ควรจะเข้านะก่อนนั้นเนี่ยรายจ่ายโคตรแน่นนะครับโอ้โหว่าวแดกยาวเลย โอเคจบเปิดตัวยังสวยนะครับ จบเกมยังกาก เฮ้ย คูณสิบห้าแล้วนะเฮ้ย คูณสิบเจ็ดแล้วนะ และไหลไงเราจะเจ็ดร้อย เชี่ย ตาเข้ามาหมื่นสาม ได้ทุนคืน ก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ ถือว่าไม่แย่ และผมซ้ำเลยอะดิเอาดิ ผมซ้ำเลยนะครับช็อตเนี้ย โอ้โหคูณเจ็ดอดแตก แล้วตรงนี้แหวนสวยๆเลย ไม่เข้ามาเข้าเปิดนี้ คูณสอง เออคูณไม่เยอะคอมโบไม่ดีก็ได้อยู่ เข้ากันนะถือว่าเข้ากันนะฮะแหวนว่ะ แต่เฮ้ย เออเออเอาได้ใช้เฉยเอา คูณ คูณเงียบๆแล้วเนี่ยเฮ้ย ยกหน่อยยกหน่อย ถึงไม่เข้าเนี่ยยกก็ยังมีโอกาสนะเออคือถ้ายกบ่อยก็ยังแบบ รอแค่คอมโบอ่ะนะแต่อันนี้ไม่ยกเลย ไม่น่าซ้ำเลยครับท่านผู้ชม ผมบอกเลย โอ้โห
Celestial victory.
ร้องให้ใครช่วยได้บ้าง หมื่นแปดแม่ง
Free spins.
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะเปิดไปกี้นะครับหนักไปเปล่าวะ มงกุฎ โอ้โห มงกุฎเข้านะ ไปต่อ มงกุฎอีกแล้วไม่แต่มันไม่ได้ดิ มันติดอ่ะมันติดอีกแล้วอ่ะนะครับ เฮ้ย คูณสองอย่างเดียวเลยเหรอ มีแต่คูณสองเนี่ยนะ ถ้วย โอเค และคูณ แค่สอง เป็นสี่ สองพันสี่ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาเลยเนี่ยเม็ดม่วงมาเนี่ยแล้วคูณมาใช่ไหม คูณ สุดแม่งเมื่อยแล้วอะ คูณสองอีกอะ มีแค่สองจริงเหรอวะ เอาดีๆสุด โอ้โห โอ้โหคูณไม่มาเลย คูณสาม เพิ่มมาหนึ่งจากสองเป็นตาม นะฮะจากสองเป็นตามครับ เฮ้ยมาดิสุด สุดต้องมาแล้วเว้ยเพื่อน เออ เชี่ย
Super.
กว่าจะได้ยก แม่งเอ้ย จะเกลือหมดแล้วเนี่ยเอ้ยคูณสี่ธรรมชาติแล้วแหวนมา อู้
Elemental power.
กำไรครับ โบะ
Sensational.
เชี่ยเอาดิวะ ต้องอย่างนี้ เออคูณสิบเก้าเฮ้ยยังมาต่อแล้วยังไงสุดยกก็คือรู้เรื่อง ยกก็คือรู้เรื่อง ยกก็
Celestial victory.
เก็บไว้เปิดหน้านะครับมันกักไหมมันกักอยู่ ปั่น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 ไปก่อนนะครับได้ทุนคืนกลับมาแล้วก็ต้องใจเย็นนะฮะ ป๋าปูนะติด แต่ไม่ได้ใช้ ป่ะ ซัดเลยเบ็ดนี้แหละ
Free spins.
ห้าสิบมาเลยเว้ยเพื่อนเมื่อกี้ ห้าสิบเลยเว้ยโอ้โหคูณสอง อ่าให้ให้ให้ ถือว่าสะสมไหม คูณหกนะไม่เอา โถเอ้ย มาดิ เออคูณห้าเอาดิและไหลไง และไหลนะ ไหลปะ ไม่ไหลเท่าไหร่ แต่รายจ่ายเยอะอยู่เนี่ย ห้าพันเมกาเลยนะคูณแค่เจ็ด ต่อดิสุด สุดจะเงียบสุดมามาเปิดนี้แหละ เอออุ้ย กูสิบ้า โอ้โห และไหลด้วย สีเขียวต่ออีก ยังไง อู้นาฬิกงนาฬิกา เฮ้ยสีแดงก็มีอีกดิ มีวงมีแหวนไหมวงแหวนอะ วงแหวนสักตัวโอ้โห แล้วใจเป็นพัน ป้าบเข้าไป
Sensational.
คุณเลิก คุณเลิกครับ เซนเซชแนลคูณยี่สิบสี่ ซื้อต่อจากคูณห้าสิบที่หล่นลงมาแล้วไม่ได้ใช้นะครับก็ได้ไม้นี้แทนนะเออหวานเจี๊ยบ และคูณห้ามาต่อแล้วเอาไหลไงถ้วยถ้วยอัคนีไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับถ้วยแหวนก็ได้เนี่ยเลย
Nice.
แต่ไม่มานะครับ ก็ถือว่าน่าจะมีแค่นี้น่าจะจบแค่โอ้ยอ้าวบวกฟรีไปเนี่ย บวก free spin นะเนี่ย เฮ้ยคูณมาไหมล่ะรายจ่ายเยอะอยู่ สี่ตัวเหรอ กี่หมุนนะ ห้าหมุนเหมือนเดิมนะครับ ว่าแต่ไม่เป็นไรครับเปิดนี้ก็คือกำไรแล้วฮะ ได้เลิกครับ นะแต่มาต่อได้อีกอะเนี่ยอีกแปดฟรีเนี่ยควรจะมานะจริง สีเหลืองอย่างสีเหลืองเนี่ย yellow อย่าง yellow แล้วก็คูณ แล้วก็คูณแล้วก็บวกฟรีหนึ่งที่คูณมาไง โดนดิ
Sensational.
เซนเซรัวรัว เออ โอ้โหคูณมาอีก มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ ติดไฟม่วงไปแล้วคูณตอนนี้
Nice.
สี่สิบเอ็ดท่านผู้ชม โอ้โหแล้วมาแบบต่อเนื่องนะ ขอติดคอมโบสักรอบดิ โอ้ถ้วยขัดหนึ่งตัวแล้วโอ้ยมาดิครับ เหลืองเหลืองเหลือง ไม่เหลืองม่วงมาไงวะเนี่ย big win อยู่แล้วเอาไม่ big win เหรอ รายจ่ายน้อยไปนิดนึงนะครับ หนึ่งหมุนสุดท้ายนะผู้ชม จบที่คูณ จบที่คูณว่ะ สวยๆงามๆฮะ โอ้โหคูณห้าสิบสามนะผู้ชม โคตรสุด เชี่ย มาดีวะ เออ โอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชมก็กำไรมาแบบเน้นๆนะเปิดนี้ทุนมาที่ สี่สิบเก้าเค นะฮะก็ได้กำไรไปประมาณ เกือบ ห้าสิบเค นะสี่สิบกว่าเลยนะครับสี่สิบห้าประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ